จะไม่โดนหรือมั้ง ไม่โดนหรอกถ้าโดนสายวิ่งนั่นละ ปลานิลใหญ่ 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 น่าจะโดน ดอกนี้น่าจะโดน สายวิ่งแล้ว ตัวนี้น่าจะโดน นี่ ปลานิลใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ แรงดึงก็เยอะ แต่ปัญหาคือจะเอามาได้ไหมเนี่ย ติดผักกระฉูดเนี่ย เฮ้ย ใหญ่จริงๆตัวนี้ โอ้ ใหญ่จริงครับ โอ้ สวยงาม ตัวนี้ นี่ฮะสวยงามหนึ่งแต้ม สวัสดีครับผม ก็มาแล้วนะครับแต้มแรก ก็ วันนี้ก็มายิงหมายบ่อครับผมบ่อร้างนะฮะ เมื่อกี้ก็ได้แล้วครับแต้มแรก เนี่ย จะให้ดู ฟึบ นี่ หมายก็จะประมาณนี้ ก็จะมีปลานิลครับ เป็นปลานิลล้วนๆนะครับปลาช่อนปลาปลาย ลอยตัวหนึ่ง เอ๊ะ โดนป่ะไม่รู้นะน่าจะโดนนะสายวิ่งอยู่ สายวิ่งอยู่น่าจะโดนครับ เดี๋ยว <laughs> พอดีผมถอดหมวก โดนครับสายวิ่งอยู่ โอเคเอา โดนหางแล้วมั้งไง โอ้โห เล็งไม่ได้เล็งดีแล้วครับ เพราะปากคาบกล้องอยู่ เดี๋ยวแขวนกัน โอเค ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่สู้ตัวแรกไม่ได้ตัวแรกเบลอเลย นี่ มาครับอีกแต้มหนึ่ง ตัวไม่โตครับ โอเคอย่างน้อยก็มาอีกหนึ่งแต้มครับผม น่าจะโดนนะ มาแล้วครับ โอ้ตัวน้อยนี่ว่า ตัวน้อยนี่ว่า ตัวไม่ใหญ่ นี่โอ้ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไม่ลอยเหรอ
ล่องตื้นแยกยากว่ะ
โอ้ย ไม่โดนนะมั้ง ชิดตัวเบลอเลย
โดนนะ
ไม่โดน สูงไป โอ้โหตัวจำหนับเลยเฮ้ย
2 โลได้ไหม
ปลาลอยๆยิงข้ามหัวปลาจะบ้าตาย โอ้
มันลอยหรือมันล่อง ลงมาตะกี้ดอกเลยกู มองดีนะดมเดี๋ยวแม่งก็ไปหา โดนไหมครับ
ไม่รู้อ่ะ
บอกไม่โดนเหมือนหนูนะไม่เอานะ
ไม่รู้โดนหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อน่าจะโดนมั้ง
ก็เสียใจนะโดน
โดน
เพื่อนเปรี้ยว
โดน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 
โดนนี่
โดน
นะ ยังยิงข้ามหลัง
อ้าวมาอีกหนึ่งแต้ม คิดเสียดายตัวใหญ่ยิงไม่โดน ตัวนี้ดูไซส์สวยขึ้นมานิดนึง นี่ หนึ่งแต้ม
เราไปไหนได้
ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ซะด้วย
โดนนะ
ไม่โดนเหรอโดน
แหม
แม่
อย่าหลอกกันดิ
หลอกกันซะงั้น
หลอกกันเองแล้วนะโดนกับผมเนี่ย
แม่
แหมอุตส่าห์ จ้องเหยื่อว่าไม่โดน
มานี่มานี่
ไหนอะ
เข้าหัวเลยมั้ง
แม่นอยู่
มาถึงทำท่าจะเลี้ยวหนีเว้ยเฮ้ย แม่
ไม่ทันได้เลี้ยวหรอก
เอาเลยต้องอยู่ไม่ได้แล้วต้องตัดสินใจแล้ว
อย่าเลี้ยวดิ
ทำท่าจะเลี้ยวออกซะแล้ว
เลี้ยวกลับไปนู่นเลยละ
ว่ายมาดุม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  จะหันหัวกลับซะจะดื้อกันนะ อีกหนึ่งตัวครับ โอ้ย
ตายทีนี้ ไม่มีกับเขาทีนึง
เอาหลุดไปแล้วมั้ง
นะ
หลุด
อยู่วะ
เรียบร้อยมั้ยโดนไหมดอกนี้
เสียงขับอย่างนั้น
โดน
บอกแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย
ไม่โดนจะด่าแล้ว
ใหญ่อีกแล้ว
ครบไหม
ใหญ่อีกแล้ว ตอนยิงน่ะใหญ่ใหญ่อีกแล้ว
ใหญ่อ่ะ ไม่ใหญ่โดนทิ้งนะ กระดม
ฮะ
ไม่ใหญ่ต้องโดนทิ้งนะ
เนี่ย ตอนยิงอะมันใหญ่ พอมาถึงแม่งตัว3 ขีด นั่นไงว่าแล้วไง
ใช่ไหม
ว่าแล้วไง ตอนยิงอะตัวเป็นโล
ไอ้เหี้ยมันไม่ทันขึ้นยางเลยใหญ่ด้วย
ไม่ หนึ่งแต้ม ปลาอะไรวะปลาช่อน ปลาช่อน
มาลงจริงด้วยคุย
น่าจะเป็นปลาช่อน
ลงไปแล้ว
เป็นเงาเงาดำๆน่าจะเป็นปลาช่อน
ไม่ใช่ปลานิลหรอก
ไม่รู้ปลาอะไรอะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นปลาช่อน
ใหญ่นะ
ตัวเล็ก อย่าบอกนะหลุด โดน
อยู่เปล่า
อยู่ยังอยู่อยู่
มันไม่อยู่
นี่ไงปลาช่อนจริงๆแหมแม่นซะด้วยนะ
ปลาช่อนน่ะแม่นเลยมา
ทีปลานิลเป็นแผ่นยิงไม่โดนเฮ้ยบ้าบอ
ปลาช่อนตัวกลมบก เข้าไหนไปอ่ะ
เข้าไหนตัวมั้ง
ใหญ่ป่ะนะดม
ไม่ใหญ่ตัวเล็ก
เฮ้ยไปได้อยู่
สวยงามอีกหนึ่งแต้ม ช่อน
ยังเห็นระยะหนูอีกนะ
เห็นป่ะ ไม่เห็นเหรอ
หนูกำลังลง
สามตัวนะ
หนูกำลังจะลงนั่นนี่
ฮะ
หนูกำลังจะลงนั่น
อ้าวจะลงแล้วเหรอ
ไม่ไปเปลี่ยนยาง
ตัวไม่ใหญ่หรอก ปลามันไม่มีตัวใหญ่ ปลามันไม่มีตัวใหญ่ ตอนเห็นว่าใหญ่อะยิงมันไม่ใหญ่สักทีนึง อีกหนึ่งแต้มครับ สวาบหนึ่งแต้ม ตอนลงจะลงไงวะเนี่ย เนี่ยปัญหาตอนลงจะลงไงวะเนี่ย ตอนมาพยายามมาได้ ตอนลงจะมีความพยายามกลับโอ้โหนู่น ตัวใหญ่ตัวนั้น ลุ้นต่อครับผม โดนไหมน่าจะโดน สายวิ่งน่าจะโดน น่าจะโดน ตัวนี้น่าจะใหญ่ด้วยตัวเนี้ย มองในน้ำว่าน่าจะใหญ่นะ นั่นไงใหญ่จริงด้วย ตัวนี้ของแท้ ตัวนี้ของแท้ หืม ตัวนี้ของแท้ นี่ ตัวนี้ใหญ่จริงครับนี่สวยงามครับอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ ปลานิลผมไซโลเมื่อกี้ตัวที่ยิงเมื่อกี้ ล่วงน้ำไปแล้วครับ ใส่กระสอบใส่ไม่ดี เอาหางใส่กระสอบเนาะเอาหางใส่ แล้วก็เหลือหัวอยู่ ดิ้นก็ หัวสะบัดออกมาล่วงน้ำแผลไปเลย โอ้โหแล้วตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยไซโลเลย กว่าจะได้ไซโลโอ้โห เซ็งเลย อุ้ยนู่นตัวใหญ่ นู่นตัวใหญ่
ไม่มาดุ
ขึ้นสองตัวเหรอเห็นตัวเดียวว่ะ
ฮะ
ไม่โดนด้วยว่ะ
เนี่ยเขายิงเอายิงเอากูไม่เห็น
ข้ามหัวซะแล้วมั้ง
ฮะ
ข้ามหัวว่ะ
ใหญ่ละ
ก็มองว่ามันใหญ่แหละ
ขึ้นมา3 ขีดเหมือนเดิม
เล็งไงวะข้ามหัววะโอ้
จะไปตรงดีเลย โดนไหม
จะโดน
โดนไหม
โดนโดน
ลงเลยไหม
โดน
เอาอีกเปล่า
โดนโดนโดนอยู่แล้วโดนอยู่แล้ว
เข้าต่อจะได้ลงไปเอาไปต่อ
มานี่
เดี๋ยวอยู่แค่น้ำนะแต่เดี๋ยวกูลงแล้วได้ ใหญ่ป่ะโล
ร้อย พอสมควร ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไซส์ดีอยู่ ไซส์สวยอยู่
โอ้ยลงไปน้ำตัวมันเบลอเลยที่ผาย มันยิงขึ้นมาตัวกระจิ๊บเลยนะ ไม่ถึงโล
นี่อ๋อ แล้วก็ปล่อยลงน้ำอีกนะ
ฮะ ไปตรงไหน เมื่อวานก็เข้าไปหาคนป่วย
นะครับ
ตายเข้าโรงพยาบาล
กลับแล้ว แม่บ้านโทรตามแล้วจะไปซื้อของ นัดเขาไว้จะพาเขาไปซื้อของแล้ว หนีมายิงปลาก่อนนะอันนี้ก็โทรตามแล้ว
ไว้วันหลังค่อยมาเล่นใหม่
ไปเดี๋ยวผมกลับก่อนครับผมยังไงก็ เดี๋ยวไป ถ่ายรูปให้ดูที่บ้านเนาะ ตรงนี้คงจะไม่ไหวแน่อย่าหาทางลงก่อนจะลงยังไง ยังไงก็ กลับก่อนครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาใหม่ ปลามล่องดี ได้ไม่กี่ตัวได้กี่ตัวถึง10ตัวเปล่าไม่รู้นะครับ จำไม่ได้แล้วไปครับผมกลับก่อนครับ